วิธีพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งสำเร็จเร็วขึ้น อยากมีผลลัพธ์ในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวและทางธุรกิจ การเงิน บอกได้เลยครับว่าต้องเริ่มจากความคิดหรือ mindset ของเรา เขาบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตมันเริ่มจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้างในก็คือความคิด อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพียง skill ในโลกภายนอกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นความคิดของเราเนี่ยมีผลกระทบอย่างมากครับ ต่อสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราเป็น ก็จะทำให้เราเนี่ยเชื่อในสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเราเนี่ยมักจะทำในสิ่งที่เราเชื่อ แน่นอนครับ หากเรายังคิดในแง่ลบอยู่เรื่อยๆ เราเนี่ยก็จะเริ่มมีการกระทำเป็นลบ ทั้งที่รู้ตัวและน่าเสียดายนะครับ บางคนก็ไม่รู้ตัวครับ และจนสุดท้ายเมื่อเราเนี่ยเริ่มเชื่อในเชิงลบมากขึ้น ต่อไปเราก็อาจจะเริ่มเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นคนไร้ความสามารถ ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันยากมากๆ หรือว่าไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ในทางกลับกันครับ หากเราเนี่ยปลูกฝังความคิดเชิงบวก และเสริมสร้างพลังกับความเชื่อของเราจากภายใน ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ mindset เนี่ย เราจะสามารถสร้างความมั่นใจและความยืดหยุ่นได้ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่ไม่เป็นไร หากมีอุปสรรคก็แค่เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองต่อมัน ปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันไม่มีวันเปลี่ยนครับ อยู่ที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงใส่ใจกับความคิดของเรา และตั้งใจที่จะเลือกที่จะโฟกัสในด้านดี ในด้านบวกเท่านั้น จงโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการ แม้ในสถานการณ์ความเป็นจริง ตอนนี้คุณจะเจออะไรก็ตาม มันไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไร แต่มันสำคัญว่าคุณใช้มุมมองอะไรในการมองเห็นเหตุการณ์นี้ คุณตอบสนองกับเหตุการณ์นี้อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยตอบสนองอย่างเป็นเลิศก็คือในฐานะผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อ เหยื่อคืออะไร ประชดประชัน โทษ มีข้ออ้าง โทษทุกคน แม้แต่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะรวยได้สำเร็จได้เร็วขึ้น มากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่โทษ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสในด้านดี และมีพลังความเชื่ออยู่เสมอ พัฒนาตัวเองไม่ใช่เพ้อฝัน คุณสามารถสร้างชีวิตที่เติมเต็มและประสบความสำเร็จได้มากขึ้น จงจำไว้ว่าเรามีอำนาจในการกำหนดความเป็นจริงของเรา ด้วยความคิดของเรา การที่คุณจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งสำเร็จเร็วขึ้น มันเริ่มจากวิธีคิดที่คุณจะเลือกตอบสนองอย่างเป็นผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณเจอสถานการณ์ที่แย่มากๆกับชีวิต ถ้าตอบสนองแบบเป็นเหยื่อ คุณจะโทษโชคชะตา โทษทุกคน โทษทุกอย่างเลย แต่ถ้าตอบสนองอย่างผู้เลือกก็คือ ถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง ฉันทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ ฉันต้องไปเจอใคร ฉันต้องลดอะไร ฉันต้องเพิ่มอะไรบ้าง มีอะไรที่จะช่วยฉันออกจากจุดนี้ได้ มันมีอะไร เป็นต้น และแน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือบททดสอบกับเรา เชื่อละครับว่าไม่มีใครเนี่ยอยากจะเจอความทุกข์ยากลำบากหรอกครับ แม้แต่โอป้าเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเจอเหมือนกันเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ แต่เราเนี่ยก็ได้บทเรียนจากเรื่องนี้ จนทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยจนก้าวมาสู่จุดที่สามารถหาเงินได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนก็ทำได้นะครับ และสิ่งสำคัญจงตัดสินใจว่าคุณคู่ควรที่จะรู้จักความร่ำรวย ความรัก การให้เกียรติตัวเอง การให้เกียรติผู้คน และผู้คนเนี่ยก็รักคุณ จงบอกตัวเองว่าฉันคู่ควรที่จะเป็นคนรวย ฉันคู่ควรที่จะมีความสุข ฉันคู่ควรกับการมีความรักที่ดี ฉันเป็นคนสำคัญ เมื่อคุณตัดสินใจว่าฉันคู่ควร แทนที่คุณจะโทษทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไมสิ่งนี้มันเกิดกับฉัน เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยมักจะประชดประชัน มีข้ออ้าง ตัดพ้อตัวเอง ตัดพ้อคนอื่น และแน่นอนว่ามันไม่เคยมีอะไรดีขึ้นกับชีวิต หลายคนบอกว่าการคิดบวกเนี่ยทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้น แต่เราเนี่ยกำลังโลกสวยไหม ในเมื่อสถานการณ์ความเป็นจริงเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้ว ก็นั่นสิครับ สถานการณ์ความเป็นจริงที่คุณเจออยู่เนี่ยมันแย่อยู่แล้วถ้าคุณเนี่ยจะแกล้งหลอกว่าตัวเองเนี่ยทำได้สำเร็จได้จะร่ำรวยขึ้นได้จะเป็นอะไรไป ก็ในเมื่อทั้งชีวิตเนี่ยคุณบอกว่าตัวเองเนี่ยแย่เจอแต่เรื่องโชคร้ายมาทั้งชีวิตแล้ว แค่บอกตัวเองอย่างเมตตาจะเป็นอะไรไปจริงไหมครับ นั่นแหละครับ คุณกำลังให้เกียรติตัวเองที่จะนึกถึงสิ่งดีๆเพื่อตัวเองจริงๆ ปฏิเสธไหมครับว่าคุณอยากจะร่ำรวยขึ้น หรือว่าอยากจะมีเงินมากขึ้นก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยการรวยขึ้นมันไม่ใช่การโลภมาก อย่าไปมีอคติกับความร่ำรวยการที่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่รวยเร็วขึ้น สำเร็จเร็วขึ้น เลิกอคติกับคนรวย เลิกอคติกับเงินได้แล้วนะครับ ความสามารถและการมีพลังใจ และมีความเชื่อที่แข็งแกร่ง เป็นสิ่งที่ยากมากกับหลายๆคนที่กำลังเดินทางสู่ความสำเร็จ เพราะพวกเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าพวกเขาเนี่ยคู่ควรและจะทำมันได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ชีวิตแบบคนที่เป็นเหยื่อ คุณไม่มีวันบอกหรอกครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ ฉันรวยได้เฮ้ยมันโลกสวยเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบผู้เลือกครับ ทำทุกอย่างให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่จุดนั้นตรงที่คุณอยากจะเป็น และคนที่ใช้ชีวิตแบบผู้เลือกนะครับ เขามักจะเป็นคนที่มีเมตตากับตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง พูดดีๆ เชื่อในสิ่งที่ดีงาม มีการกระทำที่ดีงามกับตัวเองนะครับ แม้แต่คำพูดที่เราเนี่ยมัวแต่ตัดพ้อตัวเอง หรือว่าคนอื่นเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับ วิธีการฝึกให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งขึ้น สำเร็จเร็วขึ้น เริ่มจากรักตัวเองซะก่อน รักสิ่งที่คุณมี รักสิ่งที่คุณทำเป็น เมื่อคุณรักสิ่งที่คุณมี คุณจะมีทุกสิ่งที่คุณต้องการก็คือความเชื่อครับ หลายคนบอกว่าฉันเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นอัน เชื่อก่อนครับว่าศักยภาพที่คุณมีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ และอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ครับ ไปอ่านหนังสือ ไปเรียนรู้ต่างๆนานาเพิ่มเติมก็ได้ มีทั้งเรียนฟรี เรียนแบบมีค่าใช้จ่ายก็เลือกได้เลยครับ และคุณก็พัฒนา skill ของตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้น และหาเงินจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยอยากจะตรวจสุขภาพร่างกายใช่ไหมครับ เราก็อาจจะต้องไปหาหมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ อยากจะไปตรวจเกี่ยวกับภายใน เขาก็ต้องไปหาหมอสูตินรีเวช บางคนอยากจะตรวจเกี่ยวกับหัวใจ ก็ต้องไปหาหมอหัวใจจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเจาะจงมากเท่าไหร่เนี่ย ราคาของการรักษาเนี่ย การดูแลต่างๆก็จะสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นพัฒนา skill ตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาชีพในวงการธุรกิจของคุณ แล้วคุณจะสามารถหาเงินได้มากขึ้น ขั้นต่อมาครับ คุณจะต้องใช้ media หรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็น power หรืออำนาจของคุณ เขาบอกว่า media เท่ากับ power ถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะมีต้นทุนเยอะๆได้ หรืออาจจะมีต้นทุนอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็สามารถใช้ media เนี่ยเป็นสิ่งที่กระจายความรู้ความสามารถของคุณออกไปนะครับสู่ผู้คนต่างๆ ที่เขาอาจจะสนใจสินค้าและบริการของคุณ ถ้าคุณเนี่ยไม่มีเงินสต็อกสินค้า คุณขายความรู้ก็ได้ครับ เช่น ไลฟ์สด ทำพอดแคสต์ ทำคลิปวิดีโอ จะขายสินค้าและบริการก็ได้ เช่น อีบุ๊ก หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือของคุณ เสื้อของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคอร์สออนไลน์ของคุณก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ครับที่คุณเนี่ยจะใช้ต้นทุนที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกหน้ากล้องเนี่ยก็สำคัญนะครับ คนส่วนมากที่ประสบความสำเร็จส่วนมากจะมีสื่อโซเชียลมีเดียจริงไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ โรนัลโดนะครับ รวมถึงไบรอัน เทซี่นะครับ เห็นไหมครับว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอยากจะลงทุนต่ำที่สุดก็สามารถที่จะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ ไลฟ์สด ทำคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะล้มเหลวผิดพลาด มันแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันมีการผิดพลาดแน่นอน แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะคิดว่าถ้าฉันผิดพลาดเนี่ยฉันกำลังได้กำไรนะ เพราะว่าฉันจะได้เรียนรู้วิธีที่มันพลาด แล้วก็จะได้ทำวิธีใหม่ที่มันสำเร็จมากขึ้น ถ้าพวกเขาผิดพลาด เขาก็จะพยายามอีกครั้งด้วยวิธีที่แตกต่างกันไป ไม่ใช่ว่ามัวแต่ทำวิธีเดิม ซ้ำๆย้ำๆ และนั่นก็เป็นเหตุผลครับ ที่ทำวิธีเดิมก็ล้มเหลว คำตอบจะเป็นกี่ปีก็ล้มเหลวครับ เพราะฉะนั้นจงทำวิธีที่แตกต่าง หากคุณเนี่ยเกิดความล้มเหลวหรือว่าผิดพลาดขึ้นมาในการลงมือทำของคุณครับ สิ่งต่อมาครับ นอกจากความคิดเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อความสำเร็จแล้วเนี่ย เจตจำนงที่สำคัญรวมไปถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่เราเนี่ยจะมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินก็สำคัญนะครับ ความตั้งใจที่จะไล่ตามความฝันตัวเอง ความตั้งใจที่จะลองอีกครั้ง จงกล้าหาญและไว้วางใจตัวเองครับ และประทับประทาบจิตใจตัวเองด้วยคำว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และฉันจะเดินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงเชื่อว่าคุณทำได้ และเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ